กลับมา The People Show ในช่วงนี้นะครับจะส่งต่อให้กับน้องใยไหม วันนี้คือเธอเนี่ยจะพาเราไปพบกับนักธุรกิจหนุ่มท่านนี้นะครับ
ครับ
คุณอรุณเดชมารัตน์กรรมการผู้จัดการบริษัท Partnership Service Center and Management จำกัด คุณอรุณเดชเนี่ยเป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่น่าจับตามองมากๆนะฮะเพราะว่าเขาคือนักธุรกิจที่มีปริญญาการันตีถึง
อืม
5 ใบด้วยกันนะฮะก็ต้องบอ้กว่าไม่ธรรมดาจริงๆ
โอ ครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสถานการณ์ช่วงโควิดที่หลายคนเนี่ยธุรกิจต้องล้มพับเสื่อกันไปเนี่ยแต่คุณอรุณเดชสวนทางเลยนะฮะถึงแม้ว่าจะเคยขาดทุนกับธุรกิจนานถึง
อืม
3 ปี แต่ด้วยการวางกลยุทธ์ วางระบบบริหารจัดการใหม่ก็เลยทำให้ธุรกิจของคุณอรุณเดชเนี่ยพลิกกลับมามียอดขายเป็นหลักร้อยล้านเลยนะฮะไปพบกับน้องใหญ่ใหม่กันครับ
อืม
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got it.
พี่เอกสวัสดีค่ะ โอ้โห สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ค่ะใหม่นะคะ ก็อยู่ที่หน้าบริษัท PCM Laundry นะคะ กับพี่เอกนั่นเองนะคะ
Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste in my mind.
พี่เอกคะบริษัทนี้เนี่ยคือ Laundry เนี่ยแปลว่าซักรีดเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าจะให้พูดแบบให้เห็นภาพเลย บริษัทของเราทำซักรีดเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
ครับคือธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจซักผ้าอุตสาหกรรมนะครับให้กับกลุ่มธุรกิจไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์หรือทางด้าน โรงพยาบาลอะไรพวกนี้นะครับโดยธุรกิจนี้นะครับเราให้ความสำคัญกับคำว่ามาตรฐานเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ความปลอดภัยเราไม่ได้ซักผ้าให้กับโรงพยาบาลหรือโรงแรมแต่เราซักผ้าให้กับคนใช้บริการดังนั้นความสำเร็จของทุกท่านคือสิ่งที่เราต้องการครับ
ซักผ้าให้กับผู้ที่ใช้บริการ
ใช่ครับ
โรงแรมและโรงพยาบาลหมายความว่าอย่างชุดต่างๆ ที่เราใส่ในโรงแรมผ้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลก็คือซักที่นี่เหรอคะ
ใช่ครับก็จะมาจากที่เราเป็นหลักเลยนะครับโดยเฉพาะเสื้อผ้าผู้ป่วยอะไรพวกนี้นะครับที่เขานอนติดเตียงหรืออะไรพวกนี้ก็จะมาจากเราเป็นส่วนใหญ่ครับ
ค่ะระหว่างซักผ้าให้กับโรงพยาบาลกับโรงแรมเราต่างกันไหม
มีความต่างกันครับโรงพยาบาลเนี่ยเราจะเน้นเรื่องคุณภาพเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยเป็นอันดับแรกเลยนั่นก็คือเคมีหรือในส่วนของสัดส่วนของน้ำยาซักผ้าจะต้องเป็นมิตรต่อผู้ป่วยเพราะผู้ป่วยบางรายเนี่ยเขามีความเซนซิทิฟกับเรื่องของเคมีดังนั้นเนี่ยโรงงานเราก็ต้องมี lab ในเรื่องของการดูในเรื่องนี้โดยเฉพาะครับส่วนในส่วนของโรงแรมหรือสปาหรือคลินิกหรือโฮสเทลต่างๆเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องความ สะอาดหอมสดชื่นนุ่มฟูอะไรประมาณนี้นะครับใส่แล้วสดชื่นเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะทีนี้เนี่ยจุดเด่นของเราของบริษัทของเรา PCM เงี้ยค่ะคือแตกต่างกับที่อื่นยังไงหรือว่าเป็นจุดขายที่ทำให้ลูกค้าต่างๆหน่วยงานใหญ่ๆเนี่ยเลือกใช้บริษัทเรานี่จุดเด่นอยู่ตรงไหนคะ
คือเราเนื่องจากว่าเราเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านความปลอดภัย
อืม
นั่นคือศูนย์ฝึกอบรมด้านความปลอดภัยซะส่วนหนึ่งด้วยนะครับเราก็เลยให้ความสำคัญในเรื่องนี้โดยที่เราจะเป็น consult ให้กับกลุ่มลูกค้าเราฟรีทางด้านเรื่องของการที่เข้าไปดูสถานที่ไม่ว่าจะไปทางหนีไฟเป็นยังไงการจัดวางพื้นที่เป็นยังไงอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะให้คำแนะนำและเราดูแลลูกค้าเราเหมือนกับครอบครัวเราคนหนึ่งนะครับแล้วก็ดูแลผู้ใช้บริการนะครับทุกอย่างสามารถตอบสนองได้นะครับเราสามารถรับส่งได้
อืม
24 ชั่วโมงเลยนะครับพูดง่ายๆว่าลูกค้าต้องการผ้าเวลาไหนโทรเข้ามาหาเรามีรถเร็ววิ่งส่งให้แม้ว่าตอนตีหนึ่งตีสองเราก็ส่งได้ครับ
โอ้โฮ โอ้โฮสะดวกถึงที่แล้วก็ทันเวลา
รับถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านครับ
โอ้โฮพี่เอกขาแล้วอย่างงี้พนักงานของเรานี่เยอะไหมพี่เพราะว่าหน่วยงานของเราค่อนข้างใหญ่
ก็มีพนักงานอยู่ทั้งหมด 70 คนครับแบ่งออกเป็น2กะครับกะกลางวันนะครับแล้วก็กะกลางคืนครับ
ค่ะ อืมค่ะคุณผู้ชมขาเห็นแบบนี้ใหม่บอกเลยนะคะว่าธุรกิจที่พี่เอกทำอยู่ณตอนนี้นะคะที่เป็นแบบซักรีดแบบครบวงจรนะคะไปซื้อกิจการมาในช่วงเวลาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับธุรกิจนี้จริงๆแล้วผมไม่ตั้งใจจะเอามาบริหารนะครับ
อะฮะ
คือผมต้องการซื้อมาเพื่อขายต่อนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมต้องบอกว่าผมเริ่มต้นจากธุรกิจเกี่ยวกับการฝึกอบรมมาก่อน
อืม ค่ะ
นะครับด้านความปลอดภัยผมก็เห็นธุรกิจนี้อยากมาซื้อลงทุนธรรมดานะครับเพื่อที่จะให้มีการขาย rebrand เอาไปขายอะไรพวกนี้นะครับเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะบริหารจัดการนะครับในช่วงหนึ่งเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆหลังจากนั้นมันกลายเป็นรายได้หลักของเราเฮ้ย
อืม
เราก็เลยต้องมาทำเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วเราโดยใช้ความรู้ด้านการบริหารจัดการของเราเข้ามาจัดการกับเรื่องนี้จนในที่สุดที่นี่เป็นกำไรครับ
โอ้โฮถือว่าเก่งมากเลยแล้วคุณผู้ชมขานี่ไม่ได้เป็นแค่ธุรกิจเดียวของพี่เอกนะคะซึ่งพี่เอกนี่นะคะยังบริหารดูแลเนี่ยอีก ทั้งหมดอีก2บริษัทด้วยกันรวมแล้วมี3ธุรกิจเหรอคะ
ใช่ครับมีทั้งหมดอยู่3ธุรกิจครับธุรกิจด้านแรกก็จะเป็นเรื่องของการฝึกอบรมด้านความปลอดภัย safety อันดับหนึ่ง
ค่ะ อืม
safety first ในโรงงานอะไรพวกนี้ของเราดำเนินการส่วนที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
mentor คือที่ปรึกษาด้านธุรกิจนะครับเป็น consult จับมือทำนำทางทำให้เขียนเป็นที่ปรึกษาเป็นคนอะไรต่างๆเป็นพี่เลี้ยงทางธุรกิจให้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ก็คือธุรกิจเกี่ยวกับ
ค่ะ
laundry นะครับเกี่ยวกับการซักผ้าอุตสาหกรรมครับผม
Through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing.
อ๋อนี่เขาก็รีดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้คือที่รีดผ้าเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับตัวนี้จะเป็นรีดเล็กครับรีดเล็กก็คือรีดไอน้ำส่วนตรงนั้นสองส่วนนั้นจะเป็นลูกกลิ้งครับสำหรับการผ้าขนาดใหญ่
ค่ะ รีดใหญ่อ๋อแล้วนี่ก็คือพอรีดเสร็จก็แพ็กมาแบบนี้
ครับ เป็นแพ็คแบบนี้แล้วก็มีการนับจำนวนชิ้นแล้วส่งไปให้ลูกค้า ส่วนนี้ผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าของกลุ่มของโรงแรมครับ
อ๋อ ก็คือแยกๆไปแล้วตรงนี้อะค่ะพี่เอกขา
ตัวนี้จะเป็นผ้าของกลุ่มของโรงพยาบาลสังเกตเห็นไหมครับคุณหมายครับว่าตอนนี้กลิ่นของโรงงานเราเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีกลิ่น
เออ
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยใช้เคมีที่ได้มาตรฐานนะครับจำนวน
ค่ะ
14 รายการด้วยนะครับใน การซักทำให้ เคมีของเราเนี่ยนะครับมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมันไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรต่างๆเกิดขึ้นมา
ค่ะเนี่ย
และที่สำคัญเราผ่าน ISO แล้วด้วยที่นี่เราต้องเป็นที่ที่ได้การันตีโดยและมาตรฐาน ISO คือ 9,000 และก็ 14,001 พอเราอยู่กับชุมชนเราต้องทำให้เคมีหรือน้ำเสียต่างๆเนี่ยไปทางทำลายกับชุมชนเนี่ย
ค่ะ น้อยที่สุด
น้อยที่สุดหรือไม่มีแต่ผลการตรวจคือไม่มีเลยครับ
โอ้โฮ จริงคุณผู้ชมอย่างงี้คือจากประสบการณ์คือถ้าบางครั้งเนี่ยใหม่มีโอกาสแบบผ่านตามโรงพยาบาลจะมีกลิ่นแสบฉุนๆจมูกเวลาลงซักรีดแต่ที่นี่คือไม่มีเลยอย่างตรงนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นแผนกอันนี้เป็นเครื่องซักผ้าไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ตัวนี้จะเป็นเครื่องอบผ้าครับตัวนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็นเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมาพับส่วนการซักรีดจะอยู่ข้างในครับส่วนซักนะซักผ้าเปื้อนจะอยู่ข้างในนะครับแยกโซนกันชัดเจนครับ
อ๋อโอ้ อา แต่ว่า แต่เราไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าไปเพราะอาจจะมีเรื่องของเชื้อโรคเป็นเรื่องของความปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้เราก็ช่วงนี้เป็นช่วงการระบาดของโควิดครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราเองรถรับส่งของเราอย่างที่คุณหมายเห็นนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นรถที่ติดไฟฆ่าเชื้อเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ทำ
ค่ะ คือยังไงนะติดไฟฆ่าเชื้ออยู่ตรงไหนพี่เอก
ที่ในรถเลยครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
โอ้ดีมากคือที่นี่คุณผู้ชมค่ะมาตรฐานคือเขาดีมากแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆกลิ่นเกลิ่นต่างๆคือดีมากแล้วก็มีเขาเรียก ISO การันตี ไม่ทำลายมลภาวะมลพิษทางอากาศทางน้ำให้กับชุมชนละแวกนี้เลย
ใช่ครับให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งคือความปลอดภัยและมาตรฐานสิ่งแวดล้อมครับ
เอางี้พี่เอกขาอย่างคุณผู้ชมหลายคนที่อาจจะแบบเปิดโรงแรมก็ดีเห็นทราบว่ามีแบบทางใต้อยากให้พี่เอกไปเปิดอะไรเงี้ยมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงลูกค้าหรือว่าคนที่สนใจเชิญค่ะ
ครับก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัท Partnership Service Center and Management หรือ PCM Laundry ของเราได้นะครับตามคอนแทคที่ให้ไว้นะครับคือ 0907373859 นะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับผมก็จะเป็นคนรับสายให้เองครับ
ค่ะ
เราให้ความสำคัญกับคนงานด้วยนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราจ้างคนน้อยแต่พนักงานเราล้าเราเหนื่อยก็จะทำให้เกิดผลกระทบต่อการผลิตได้นะครับ
จริงจริงพี่เอกไม่อยากรู้ว่าอย่างธุรกิจซักแบบซักผ้าอย่างเงี้ยค่ะมันมีแบบการการันตีแบบผ้าเสียผ้ามีตำหนิอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยคือเรื่องนี้ครับคือ1ผ้าไม่ครบ
อ๋อ
นะครับหรือผ้าที่ขาดชำรุดจากกระบวนการซักเรารับผิดชอบ 100% ครับ
เหรอ
และในขณะเดียวกันถ้าลูกค้าบอกว่าไม่สะอาดส่งกลับมาแก้ไขซักกี่ครั้งก็ได้ครับ
อุ๊ย อุ๊ยดีมากเลย ถือว่าเป็นการทำธุรกิจที่มีจรรยาบรรณเนาะพี่เอกเนาะ
ครับใช่ครับเราจะดูนะครับอย่างที่ QC ก็จะตรวจสอบว่าเป็นยังไงยังไงบ้าง เพราะว่าผ้าเนี่ยเราไม่ได้ซักผ้าให้กับเจ้าของ
ค่ะ
แต่เราซักผ้าให้ผู้ใช้บริการ ดังนั้นคนป่วยเขาจะต้องรู้สึกสะอาดนะครับ
อืม
ไม่ใช่เปิดออกมาตามผ้าห่มที่อยู่บริเวณตามที่เขาไปพักอาศัยเขาป่วยอยู่แล้วอ่ะเราต้องเอาความดีให้เขาอ่ะเขาจะได้รู้สึกแบบสะอาดสดชื่น
เออ
และในขณะเดียวกัน ผู้ใช้บริการของเราก็จะมีลูกค้าเข้ามา
อ๋อค่ะ
Forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
และตอนนี้ค่ะไหมแล้วก็พี่เอกนะคะอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัท PCM นั่นเองนะคะซึ่งจะมาพูดคุยอีก2ธุรกิจของพี่เอกกันนะคะนั่นก็คือ Training แล้วก็ Mentor นั่นเองนะคะแต่เดี๋ยวขอเริ่มที่ Training ก่อนดีกว่าว่า ถือว่ามันเป็นธุรกิจแรกของพี่เอกเนาะไอ้คำว่า Training เนี่ยพี่เอกค่ะ Training train ใคร train อะไรยังไงให้เห็นภาพหน่อยค่ะ
ครับธุรกิจ training ของเราเนี่ยนะครับเราไป train ในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถของบุคลากรในโรงงานในอุตสาหกรรมในธุรกิจต่างๆ แล้วก็รวมทั้งการ training ที่เป็นระบบ safety นะครับหรือระบบความปลอดภัยในโรงงานนะครับเพราะว่าความปลอดภัยในโรงงานเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่ผู้ประกอบการหลายๆ คนจะต้องคำนึงถึงนะครับเพราะว่าเราคงไม่ต้องการให้เลือดพนักงานหยดลงในผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วนของอะไรต่างๆ ที่ส่งไปหากับลูกค้านะครับ ถ้าองค์กรใดก็ตามนะครับ ที่ขาดการใส่ใจเรื่องของความปลอดภัย ก็จะผลิตคนพิการและสินค้าที่ด้อยคุณภาพออกสู่สังคมนั่นเองครับ
อ๋อค่ะเดี๋ยวให้ผู้เห็นภาพนี่คือเหมือนความว่า safety นี่คือกรณีที่เกิดอัคคีภัยเกิดเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงงานหรือว่าสถานที่นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับไฟดูดหกล้มการทำงานกับเครื่องจักรการทำงานยังไงให้ปลอดภัย การวางกลยุทธ์การดึง การเคลื่อนไหวการ movement ร่างกาย การออกแบบการประเมินความเสี่ยงการคาดการณ์ในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตพวกนี้ นะครับ
คือตรงนี้เราก็คือรับ train หมดเลย
เรารับ train หมดเลยครับตัวนี้เรา train ให้แล้วก็สอนด้วยนะครับ เพราะว่าธุรกิจของพี่เอกเนี่ยพี่เอกไม่เน้นสอนให้คนเนี่ยไปเป็นศาสตราจารย์ แต่พี่เอกสอนให้คนสามารถนำเทคนิควิชาเนี่ยไปปรับใช้ในโรงงานมากขึ้นครับ
อ๋อค่ะพี่เอกค่ะแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะของเราเป็นลูกค้ากลุ่มไหนยังไงเป็นห้างร้านเป็นบริษัทคือเริ่มต้นตั้งแต่แบบขนาดเล็กเลยไหมคะไปจนถึงบริษัทใหญ่
ก็มาตั้งแต่ SME นะครับไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L หรือ Small
ๆค่ะ
ธุรกิจมหาชนก็มา train กับเรานะครับ รัฐวิสาหกิจต่างๆนะครับ รวมทั้งหน่วยงานราชการก็มา train กับเราเหมือนกันครับ
ค่ะและอย่างนี้ถ้าเกิดลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยที่สนใจพี่เอกค่ะในการที่จะมาให้บริษัทของพี่เอกเนี่ย train พนักงานของเขาเนี่ยค่ะ จะต้องมาติดต่อช่องทางไหนยังไงบ้างคะ
สามารถติดต่อทุกวันนี้นะครับสามารถติดต่อผ่านระบบออนไลน์ของบริษัทเราได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น contact ตามที่อยู่ที่ให้ไว้นะครับคือเบอร์ 0907373859 นะครับแล้วก็ contact ต่างๆนะครับเราให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ฝากท่านต่างๆนะครับเพราะว่าคนงานนะครับกว่าจะหามาได้1คนนะครับใช้เวลานานแต่การรักษาคนนานกว่าครับเพราะว่าทำยังไงให้เขาได้มีมูลค่าเพิ่มและเกิดทุนมนุษย์ให้กับองค์กรของเรานะครับถ้าคิดจะพัฒนาคนคิดถึง PCM นะครับ
โอ้โห นี่แค่ธุรกิจแรกนะคะคุณผู้ชมค่ะทีนี้เหลืออีกหนึ่งธุรกิจนั่นก็คือ Mentor Mentor นี่มันคืออะไรอะพี่เอกอีกหนึ่งธุรกิจของพี่เอกเนี่ยค่ะ
พี่เลี้ยงธุรกิจครับ
อืมยังไงคะ
อย่างที่พี่เอกเคยเล่าให้ทางคุณไหมฟังใช่ไหมว่า ทางด้าน โรงงานของพี่เอกเนี่ยก่อนเริ่มต้นเนี่ยมันเคยเจ๊งมาแล้ว
อืม
แล้วทำไมเราถึงจะมาฟื้นขึ้นมาได้นะครับทำอย่างไรเราถึงจะสามารถที่จะพัฒนาได้ประสบการณ์เหล่านี้พี่เอกคิดว่าธุรกิจ SME ในประเทศไทยต้องไม่เป็นเหมือนอย่างพี่เอก mentor ก็คือเป็นเหมือนกับจับมือเขียนนะและทำให้เขาเดินไปได้นะครับสิ่งนี้พี่เอกมองว่ามันมีความสำคัญมากที่สุดนะครับ เรามี mentor ก็เหมือนกับเราได้เข็มทิศทางธุรกิจเพื่อชี้นำให้เกิดความสำเร็จคือเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นทางลัดอย่างทุกวันนี้เราจะไปไหนมาไหนก็มี GPS ใช่ไหมครับในการนำทางนะครับถ้าเราต้องการความสำเร็จแบบเร่งด่วนก็ต้อง mentor ที่ PCM ครับ
ค่ะเอางี้ดีกว่าไหมถามให้เห็นภาพนิดนึงพี่เอกสมมุติว่าอะในช่วงแบบเศรษฐกิจที่ผ่านมาไหมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจไซส์เล็กหรือขนาดเล็กอาจจะทำครีมหรือทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่แล้วรู้สึกว่ามันไปไม่รอดแล้วอย่างเงี้ยพี่เอกค่ะเรามาให้บริษัทพี่เอกดูแลแล้วก็ในเรื่องของการวางแผนการทำกลยุทธ์ต่างๆอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ได้ครับก็เริ่มต้นตั้งแต่เราพี่เอกก็จะไปดูว่าโครงสร้างของบริษัทเป็นยังไงแล้ววางรูปแบบเป็นยังไงนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาจัดระบบคนนะครับคนงานหรือการกลยุทธ์การตลาดนะครับรวมทั้งเรื่องของการนำวัตถุดิบต่างๆที่เกิดขึ้นมาเป็นยังไงเขียนเป็นโมเดลทางธุรกิจออกมาให้ได้และทำออกมาให้ได้แล้วก็ run โมเดลให้คุณไหมดูได้เลยว่าคุณไหมเนี่ยต้องการแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็บนพื้นฐานแบบนี้ scenario ที่1 2 3 4มันจะตอบโจทย์อะไรยังไงบ้างในการตัดสินใจนะครับเพราะว่าการทำธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันต้องเริ่มต้นคนนี่คือกำลังสำคัญอยู่แล้วใช่ไหมครับอย่างที่2เนี่ยนะครับที่เราต้องมองคือรายได้มาจากช่องทางไหนอย่างที่3เนี่ยคือจ่ายเนี่ยเราจะจ่ายน้อยลงยังไงครับ
ค่ะทีนี้ขนาดของธุรกิจอย่างเงี้ยคุณผู้ชมค่ะถ้าบางท่านอาจจะเป็นแบบธุรกิจแบบเล็กๆอาจจะแบบเอ้ยมันไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ยเพิ่งเริ่มต้นอะไรเงี้ยค่ะเราสามารถมาให้บริษัทของพี่เอกเนี่ยดูแลแล้วก็จัดวางเรื่องของแบบการวางแผนอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
ได้ครับธุรกิจไม่แพงนะบางท่านก็คิดว่าในเรื่องของการจ้าง mentor หนึ่งคนคงจะเป็นแสนแน่นอนไม่ใช่ครับเราเริ่มต้นตั้งแต่หลักพันจนถึงหลายแสนนะครับ
สุดท้ายแล้วพี่เอกคะฝากเชิญชวนคุณผู้ชมที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะหรือว่าเป็นหน่วยงานองค์กรต่างๆที่โอเควันนี้เนี่ยอยากให้ทางบริษัท PCM นะคะเข้าไปดูแลเชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับการทำธุรกิจเนี่ย มันยากแต่ก็มันก็ไม่ยากมากถ้าเรารู้จักเริ่มต้นรู้จักทำนะครับอย่างของเอกเองเนี่ยนะครับเคยล้มและเจ็บมาก่อนนะครับเอกไม่อยากให้ทุกคนนะเจ็บเหมือนเอกนะครับดังนั้นประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาเอกพร้อมที่จะถ่ายทอดต่างๆไปให้ถ้าหากท่านต้องการความสำเร็จแบบเร่งด่วนโดยไม่ต้องลองผิดลองถูกติดต่อที่ PCM เราได้นะครับ PCM Training Center PCM Mentor และก็ PCM Laundry นะครับขอบคุณมากนะครับ
คุณผู้ชมค่ะการเป็นพี่เลี้ยงธุรกิจนะคะของพี่เอกเองนะคะหรือว่า mentor นั่นเองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องการันตีแล้วว่าณวันนี้บริษัทซักรีดที่พี่เอกได้ซื้อกิจการมาบริหารนะคะกลายเป็นสร้างรายได้หลักให้กับบริษัท PCM ไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมนะคะวันนี้มีข้อสงสัยหรือว่าลังเลอยู่ก็แนะนำเลยว่าสามารถที่จะ add ไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามกับทางพี่เอกได้เลยพี่เอกเขายินดีให้คำปรึกษาเต็มที่นะคะวันนี้ค่ะใหม่ต้องขอขอบคุณนะคะพี่เอกคุณอรุณเดชมารัตน์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท Partnership Service Center and Management จำกัดมากๆค่ะขอบพระคุณพี่เอกค่ะ
ครับสวัสดีครับ
I be in my feelings.